catalytic converter นะหรือที่เราเรียกกันว่า cat cat นั่นเอง cat มันมีความสำคัญอย่างไรครับ ในรถยนต์ทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลเนี่ยติดกันมานะก็เพราะว่าไอเสียเนี่ยนะครับที่ออกไปจากรถยนต์เนี่ยโดยเฉพาะในเขตที่มีการจราจรหนาแน่น มลพิษมันก็เยอะนะครับก็มีการรณรงค์กันนะทุกประเทศลดมลพิษนะแล้วตัวแคทตาไลติกตัวเนี้ยก็เป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยลดมลพิษที่ออกมากับไอเสียได้นะครับไอเสียที่ออกมาเนี่ยนะครับมันเป็นแก๊สหลายตัวนะอาจจะเป็นแก๊สนะฮะคาร์บอนมอนอกไซด์นะแก๊สไนโตรเจนออกไซด์แก๊สไฮโดรคาร์บอนนะหรืออาจจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์มีอยู่หลายๆอย่างแหละครับแต่ว่ามีอยู่สามตัวเนี่ยที่คิดว่าเป็นอันตรายต่อชีวิตมนุษย์รวมทั้งสัตว์ต่างๆด้วยก็คือคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับหรือที่เรียกกันทั่วๆไปว่า ซี โอ นะครับอีกตัวหนึ่งคือไฮโดรคาร์บอนนะหรือที่เรียกกันสั้นๆนะฮะในหมู่วิชาการว่าตัว เอช ซี เป็นสัญลักษณ์ย่อนะครับแล้วก็ไนโตรเจนออกไซด์ก็คือตัว เอ็น โอ เอ็กซ์ นะครับตัว catalytic converter ตัวนี้แหละครับมันจะทำหน้าที่กรองนะครับไอเสียที่ออกมากับเครื่องยนต์เนี่ยมันจะต้องมาผ่านตัว catalytic converter catalytic converter นี้ก็จะมาเผาไหม้เพื่อที่จะให้ไอเสียที่ออกมาเนี่ยเป็นไอเสียที่สะอาดมีนะฮะไอน้ำนะครับมีไนโตรเจนมีอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันมีผลต่อมนุษย์น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นรถที่มี catalytic converter เนี่ยจะช่วยได้นะฮะแต่คราวนี้บางท่านเนี่ยนะครับติด catalytic มาแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมรถของเราเนี่ยนะฮะมันใส่ใส่ไปทำไมบางคนเขาไปให้ร้านท่อไอเสียนะร้านท่อไอเสียก็จะแนะนำให้ถอดออกเกือบหมดเพราะเขาบอกว่าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะรถมันไม่ค่อยดีบ้างอะไรบ้างนะความจริงแล้วตัวแคทตาไลติกเนี่ยมีประโยชน์มากดังที่ผมได้เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่ามันช่วยลดมลพิษครับนะฮะคราวนี้ถ้าหากว่าไปถอดออกไอเสียมันก็ไม่ได้ผ่านการกรองนะฮะไม่ได้ผ่านการขจัดมันก็ออกไปเต็มๆแล้วถ้าหากว่ารถยนต์ทุกคันถอดกันหมดนี่คิดว่ามลพิษในเฉพาะในเมืองที่มีการจราจรติดขัดเนี่ยสูงมากทีเดียวนะครับตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยทำให้แคทตาไลติกมีอายุการใช้งานนานก็คือตัว oxygen sensor แคทตาไลติกจะมีตัว oxygen sensor ติดอยู่ทางด้านหน้า oxygen sensor ตัวนี้ทำหน้าที่ตรวจจับนะฮะออกซิเจนที่ออกมากับไอเสียว่ามีมากหรือน้อยแค่ไหน ถ้าออกซิเจนมีน้อย แสดงว่าส่วนผสมมันหนาเกินไป มันก็จะสั่งการไปยังกล่องคอมพิวเตอร์ กล่องคอมพิวเตอร์ ก็จะปรับเปลี่ยน ให้การฉีดน้ำมันเนี่ยนะฮะน้อยลง ในทางตรงกันข้าม ถ้า oxygen sensor ส่งสัญญาณบอกว่าขณะนี้ออกซิเจนหรืออากาศมากเกินไปแล้ว นะครับ ก็ส่งไปบอกกล่องว่าขณะนี้อากาศมากเกินไปแสดงว่าส่วนผสมมันบางนะก็ไปบอกกล่อง กล่องก็จะสั่งการให้ฉีดน้ำมันเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะให้ส่วนผสมเหมาะสม เพราะตัวแคทตาไลติกนั้นจะทำงานดีและมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อส่วนผสม สิบสี่จุดเจ็ดต่อหนึ่ง คือเป็นส่วนผสมที่ดีที่สุดในทางทฤษฎีนะครับ ด้วยเหตุนี้เอง oxygen sensor เนี่ยจึงเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้แคทตาไลติกเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านไปถอดออก มลพิษเนี่ยมันก็อาจจะเยอะ นะแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็น่าเห็นใจเหมือนกัน ถ้าแคทเสีย มันตัน มันก็จะกินน้ำมันรถก็วิ่งไม่ค่อยออก นะครับและอีกอย่างหนึ่งค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนตัวแคทตาไลติกเนี่ยมันแพง เป็นหมื่นเลยครับ อันนี้น่าที่จะลดราคาลงเพราะของดีมีประโยชน์อย่างเงี้ย นะสังคมส่วนรวมต้องต้องช่วยกันอย่าให้มันแพงเป็นหมื่นถ้าแพงเป็นหมื่นเวลาเสียเนี่ยไม่มีใครเขาติดตั้งหรอกครับ นะฮะเพราะราคาเป็นหมื่นแต่ถ้าราคามันไม่แพงไหนๆก็จะช่วยกัน คนก็จะช่วยกัน นะฮะเมื่อไม่ถอดออกใส่เข้าไปมันก็จะช่วยได้โดยส่วนรวม นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ขับรถยนต์ที่มีแคทตาไลติกนะฮะไปที่ร้านท่อไอเสียเขาให้เอาออกก็ขอให้คิดดูให้ดีนะครับบางทีนะฮะเอาออกก็เอาออกได้นะฮะไม่ยากแต่ว่า วัตถุประสงค์ของผู้ผลิตรถยนต์ที่ต้องการสร้างตัวนี้ขึ้นมาก็เพื่อลดมลภาวะ นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คุณผู้ชมเนี่ยคงจะเข้าใจตามนี้นะครับแล้วก็ตัว oxygen sensor ตัวนี้แหละครับที่มีปัญหาบางครั้งเราไปติดแก๊สนะครับ ความร้อนมันค่อนข้างมาก ตัว oxygen sensor บางทีไม่ส่งสัญญาณไปที่กล่องคอมพิวเตอร์ครับเพราะมันร้อนมาก นะครับ ไฟรูปเครื่องยนต์ก็จะโชว์ ซึ่งร้อยละเก้าสิบ ไฟเตือนรูปเครื่องยนต์โชว์ส่วนมากมาจากรถที่ติดแก๊ส นะครับเพราะฉะนั้น ก็ ให้คุณผู้ชมได้ทราบไว้ก่อนว่าถ้าไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ก็ไม่ต้องตกใจก็ยังขับรถได้ ท่านต้องการเซ็ตท่านก็ได้เอาขั้วลบแบตเตอรี่ออกถ้าท่านไม่รู้เรื่องฟิวส์ตัวไหนตัวไหนเอาง่ายที่สุดก็คือเอาขั้วแบตเตอรี่ออกดังรายการของเราได้พูดไปก่อนนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะฮะอยากจะให้คุณผู้ ชมทุกท่านเนี่ยใช้ให้ถูกวิธีแล้วรถที่มีแคทเนี่ยนะครับก็อย่าไปจอดใกล้ๆกองหญ้าหรือกองฟางไฟลุกนะครับเพราะขณะที่มันร้อนเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกร้อยองศาซี นะและไม่ควรที่จะปล่อยให้น้ำมันเนี่ยต่ำกว่าเศษหนึ่งส่วนสี่นานๆหรือไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ติดอยู่บ่อยๆเพราะมันจะทำให้ส่วนผสมเนี่ยนะไม่ถูกต้อง นะแล้วก็แคทตาไลติกก็จะมีประสิทธิภาพไม่ค่อยดี นะครับอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญการพ่นฟินโค้ดต้องระวังนะครับอย่าได้ไปพ่นที่ตัวมัน ไฟก็เคยลุกมาแล้วนะครับรถที่เอาแคทตาลิติกไปพ่นฟินโค้ดที่ใต้ท้องรถครับเป็นที่น่าเสียดายเหลือเกินครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับคราวหน้าพบกันใหม่นะครับเรื่องรถเรื่องเล็กสำหรับวันนี้ผมลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ